สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เตรียมย้ายที่ พื้นที่เราไปไถมัน มีน้ำนะครับ ทีนี้ก็มา แกะผานที่ติดดินอยู่นะครับ พื้นไหนพร้อมเราก็ขยับไปหาก่อนนะครับ
เนี่ยใต้สะพานเนี่ย มีน้ำอ่ะ แต่น้ำไม่เหลือเนี่ย
ไม่รับก็ปล่อยมา หันให้พี่ดันหญ้าออก
ยังไม่ได้ทำงานอะไรชิสุกินข้าวแล้ว ได้ทำงานแล้วครับวันนี้ ประมาณ7 ไร่นะครับชายป่านี้ อันสีฟ้าๆบ่อบาดาลนะครับแล้วก็นู่นต้นไม้นะครับ แล้วก็ชายที่มีเสานะครับ ก็จะดันหญ้าออกก่อนแล้วก็น่าจะไถนะครับแต่ก่อนเป็นสวนส้มก็มาไถกบร่องส้มแล้วก็จะ ปราบด้วยเปล่ายังไม่แน่ใจนะ แล้วก็วิ่งคะนานะครับจะทำนานะครับเขาจะทำนา เห็นข้าวราคาดีจะทำนาเลย ด้านทางหน้าเราคือเขียวนั่นก็นาข้าวนะครับ นี่อย่างนี้นะครับมีงานสำรองไว้ไม่งั้นกลับบ้านนะครับวันนี้ เลยย้ายพื้น ได้ทำงานนะครับเดี๋ยวอีกสักพักนึงกินข้าวกันก่อน อ้าวเริ่มทำงานแล้วนะครับประมาณเที่ยงครึ่ง เดี๋ยวจะดันหญ้ากับเศษกิ่งไม้นะครับไปกองก่อน
ตรงไหนดันหมดแล้วมันจะหมดแล้วเดี๋ยวมันก็มา ครับ
ลักษณะดินก็น่าจะเป็นดินปนทรายนะครับดินสวน นาผู้ช่วยมวลหมู่5นะครับ ตำบลท่าหลวงพิจิตรนะครับ อย่างดีนะครับวันนี้มีงานสำรอง ไม่งั้นจะกลับบ้านตัวเปล่า ดันหญ้าไปกองด้านริมนะครับเพราะมันจุดไฟไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหานะครับ อาจารย์โบ้นะครับวิ่งคันด้านริมนะครับวิ่งคันนา ส่วนสุดหล่อก็ดันหญ้ามาไว้ด้านริมนะครับ นี่เบิร์นยางหน่อย ก็ที่รู้จักกันก็เราไปทำนาเราไปดันนาข้างๆนะครับ ผู้ช่วยม้วนก็เห็นเลย เอามาทำนาดันนาตัวเองบ้าง เพราะว่าเคยเห็นผลงานนะครับ ลากยาวๆครับ มีดินนะครับมีดินไม่ใช่หญ้าเปล่าๆนะครับ เสียงจะอื้อหน่อย
การมันใครหลุดตะนองวะเนี่ย
วิ่งกันแล้วครับจานโบ คนานะครับทำคนา ถ้าจะเปลี่ยนแปลงเอาหญ้าไว้ตรงไหนบอกเลยนะครับเดี๋ยวดันไปแล้วจะเสียเวลานะครับ เรากันเองอยู่แล้วนะครับ อาจารย์โบก็ตั้งคณะใหม่นะครับวิ่งยาวๆมา ก็ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่านะ ไม่มีแต่หญ้านะครับมีดินปนไปด้วยเพราะว่าเขาจุดไฟไปแล้ว เราก็จะพยายามกระจายให้ไปทั่วๆครับ จะได้มีพื้นที่เยอะ เปลี่ยนคนขับแล้วนะ
อ๋อเปลี่ยนในบล็อก
ทั้งคู่ก็เริ่มใช้ใบด้านหน้านะครับ พาดินไปที่ต่ำตรงนู้นแล้วต้นไม้นะครับ ไปแล้วครับ เนินร่องส้มนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะตั้งคันนานะครับไปอีกคันหนึ่ง ลึกไม่เป็นไรครับ ไม่มีดินเหนียวนะครับ เจอแต่ดินทราย บริเวณนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ โน่นพาไปท้ายต้นไม้ครับไปที่ต่ำเลย ก็เริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็เกลี่ยบางๆแล้ว ก็เดี๋ยวเกลี่ยดินทางนู้นเสร็จก็มาวิ่งคะนานะครับ นี่คันบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชม เริ่มจะไปรวมกันทางนู้นแล้วครับ ก็เป็นอันว่า เดี๋ยววิ่งคะนาเสร็จก็จบสิ้นแล้วครับเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แล้วก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ